อ่ะมาครับกับ หมากรุกไทยออนไลน์ อ่ะ วันนี้ผมก็เข้ามาเล่นใน ฐานะขาจรนะฮะวันหยุดพักผ่อนสบายๆอย่างนี้นะครับเราพบกับคุณอะไรเนี่ย user เป็นแขกเหมือนกันนะครับเป็นขาจรเหมือนกันนะ ครับนะ260439นะครับ เปิดมาทรงนี้เนี่ยจะเปิดม้าซ้ายใส่เราหรือเปล่าเนี่ยนะเปิดม้าซ้ายใส่เราหรือเปล่า ผมรับด้วยม้าเทียมแบบ นี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับโอ้โหมาว่าไวเลยนะ เอาโยนเข้ามาแล้วครับโยนตัวนี้เข้ามาแล้ว โอเคครับ ขึ้นโคนก่อนแล้วกันนะฮะ มาแล้วนะครับ ขอรับด้วยม้าเทียมโคนในผลก็แล้วกันนะครับ ผมอาจจะเล่นตามสไตล์ของผมนะเล่นตามสไตล์เราก็ไม่ได้เก่งไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ใช่เซียนไม่ใช่อะไรครับผมจะเล่นตาม ทรงแบบบ้านๆนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยผมขอแทงไล่ม้าไปสักทีหนึ่งก่อนนะเพราะว่า เมื่อเขาไม่ กินนะครับ ผมแทงไล่ม้าออกไปเลย จังหวะนี้นี่ ผมจะเอาเบี้ยฟรีตัวหนึ่งด้วยนะ จะเอาเบี้ยตัวนี้แหละนะครับนะจะเอาเบี้ยตัวนี้แหละเพราะว่าม้าไปจับ2ตัวแล้วเนี่ย เหมือนโคนเขาจะช้าไปจังหวะนึงอะนะฮะ เอาเลยครับเรากินก็ไปเลย กินก็ไปเลยครับ จังหวะนี้แกเขากิน2เลยนะครับนะ กิน2ก็คงต้องเอาอะครับนะคงต้องเอาอะนะครับ ไม่ได้ แล้วจังหวะนี้ผมรู้สึกว่าจะม้าฟรีนะ ผมเอาเรือมากดเนี่ยฟรีไหมครับเนี่ยจังหวะนี้น่าจะฟรีนะไม่น่ารอดนะมีตัวผูกด้วย โดดไปไหนก็ไม่ได้นะครับจังหวะนี้กินฟรีไปเลยครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ผมขอ ตั้งโค้ดก่อนนะครับ นี่ยังไม่มีอะไรนะ ขอลงก่อนครับ มาไล่ม้าเราแล้วครับหลบก่อนฮะ จังหวะนี้ตีเข้าไปนี่เหมือนมีฟรีตัวหนึ่งนะเนี่ย ไม่ ถ้าหลบมาต้องมาติดโคนนะครับนะแล้วผมจะกินเบี้ยฟรีตรงนี้นะแล้วก็ไปค่อมเรืออีกนะครับนะยอมแพ้เลยนะครับ โอเคครับ ยอมแพ้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราอีกสักเกมก็ได้อีกครั้งไหมเขาแก้มือไหมออกจากห้องไปแล้วนะครับออกจากห้องไปแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราโอ้ไหนมันจะเข้ามาแอปอย่างเงี้ยนะครับนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราเข้าใหม่ลองดูนะครับ
ในวันเกิดอายุครบ 18 ปีของเธอ
ทางจะโฆษณาเยอะนะ โอเคเมื่อกี้ก็เกมเร็วไปนิดนึง ปิดก่อนเดี๋ยวขออีกสักเกมหนึ่งครับขออีกสักเกมหนึ่ง เจอกับใครเนี่ยคุณเนวินนะครับ เนวินยิงรำ อ่ะไปเลยครับ ไปครับ นะครับซ่อน ตั้งโคนเข้าไปก่อนนะจังหวะนี้ ยังไม่ขึ้นม้านะครับ อ่ะขึ้นมาแล้วผมขึ้นม้าไปก่อนนะผมกินผมไม่ได้กลัวเสียเปรียบนอกในนะแต่กินก็ให้กินมาเลยนะครับ หลายคนอาจจะเสียเปรียบนอกในอะไรเงี้ยนะครับในจังหวะนี้ผมแทงเข้านี่นะครับ แทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปนะครับได้ เบี้ยสูงสะกดทับแล้วครับ เอาม้าถอยแล้วขึ้นขุนไปผูกก่อนครับนะ เดี๋ยวจังหวะนี้ขึ้นคำตัวกลางไว้ก่อนครับเดี๋ยวเขาแทง โคนมามันจะอันตรายม้าเขาจะขึ้นไหมนะครับนะ อันนี้จังหวะนี้เขาโยนเบี้ยสูงเข้ามานะครับนะเรามาไปจับขู่ไว้ก่อน กินมาแล้วนะครับนะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับนะกิน เขาค้ำไว้ก็ไม่น่ากลัวเลย เราขู่กินเม็ดก่อนครับเนี่ย เอาไงดี มาติดตรงนี้ กินฟรีดีไหมครับเราเนี่ยกินเรือเสร็จแล้วเราก็ได้เบี้ยตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ เพราะม้าเขายังบังให้เราอยู่นะครับ กินไปเกาะโคนอีกนะครับเนี่ยเราก็ลงมา เนี่ยครับกลับที่เดิมนะ ได้เบี้ยหงายด้วยนะเราเนี่ย หงายดีไหมเท่านั้นแหละนะครับ ถอยไปนู่นแล้วกินดีไหมเนี่ย ครับนะกินเข้าไปสองตรงนี้นะครับนะ กินตัวกลางเข้าไปเนี่ยนะครับนะ เนี่ย เอาเลยนะครับนะเอาเลยแรกเลยครับ มาตัวนี้ไปแล้วเราจะเป้าหมายเราก็คือเราจะเอาโคนเข้าไป เอาโคนเข้าไปผูกเบี้ยสูงตัวนั้นนะครับ เอาละครับเขาจะยังไงนะเอ่ย เขาหลบไปตรงนั้นก็ โอเคครับเราจะได้เอาโคนขึ้นไปเกาะกินนะครับนะ จังหวะนี้เนี่ยมาอย่างนี้เนี่ยผมเสริมเม็ดเข้าไปอีกตัวก่อนครับนะเพราะม้าเขายังไม่ขึ้นนะ ม้าขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมบีบ เรือเข้าไปกดตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะต่อแลกเรือไหมนะครับนะแลกเรือไหม แลกเรือก็แลกนะครับแลกเรือก็แลกครับผม ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ โยนอันนี้เม็ดม้าแลกเม็ดนะครับเนี่ยนะมันไม่คุ้มอ่ะนะครับนะ จริงๆผมไม่ได้กลัวนะต่อให้จะเอาเรือมาลุกอะไรก็ช่างนะผมไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยนะ มันหลบได้นะครับมันมีช่องลงนะผมลงมานี่ก็แล้วกันนะครับเรียบปลอดภัย จังหวะนี้ผม จะเอาเรือเข้าไปกดตรงนู้นแล้วนะครับนะ เอาเรือเข้าไปกด ระหว่างม้ากับโคนนะครับนะมาตรงนี้โดนลุกคาดนะครับเนี่ยนะม้าผมสะบัดลงไปลุกตรงนี้ได้นะเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวผมกินเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปเกาะโคนยังไม่ดีนะเกาะโคนเขาก็ เอาคนมาไล่ได้ผมขอปูเบี้ยคู่กลางกระดานตรงนี้เข้าไปเลยดีกว่าครับนะปูเบี้ยคู่เข้าไปเลย ผมมองว่าแรงกว่านะแล้วก็ดักเลยนะครับนะไม่ให้มาแล้วนะครับตรงนี้นะ จังหวะนี้จะมาตรงนี้ครับผมว่าผมจับกินเลยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรากันม้าก่อนนะครับนะไม่ให้ม้าเขาขยับก่อนนะ จังหวะนี้ไม่ให้ม้าขยับก่อนนะครับยอมเลยครับนะ โอเคครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ